ขบวนรถสินค้า ที่ 726 ต้นทางจาก ย่านรับส่งสินค้าท่าม่วงปลายทาง ICD ลาดกระบังครับ นำโดยดีเซล 4306 สีสวยสดใหม่เพิ่งออกวาระมาได้ไม่นานครับ โดยรถพ่วงทั้งหมดนะครับก็จะเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หรือบทตนะครับ จาก ย่านที่ทำการรับส่งสินค้าท่าม่วงนะครับ ก็จะเป็นรถคอนเทนเนอร์ขนาด 40 ฟุตทั้งขบวนครับ และในส่วนของท้ายขบวนนะครับก็ยังมี แคร่เปล่าหรือบทตที่เป็นรถเปล่านะครับไม่ได้มีการบรรทุกตู้นะครับ พ่วงท้ายมาเพิ่มอีกส่วนหนึ่งครับจาก ย่านพหลโยธิน เวลานี้คาดว่าเป็นการทดสอบห้ามล้อขณะขบวนรถทำความเร็วได้ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยแคร่เปล่าที่พ่วงทางด้านท้ายขบวนครับเป็นแคร่ที่ถูกส่งไปเพื่อทำการ สำรอง เป็นรถพ่วงใช้งานในกลุ่มขบวนรถในย่าน ICD ลาดกระบังนั่นเองครับ